สำหรับช่วงนี้นะครับ รถที่เข้ามาในลานนี้ละคันแรกเป็นของ คุณน้องกับคุณดนนะฮะส่วนนี้เป็นคันที่2นะครับที่เข้ามาในลานดูว่าจะไปกันถูกไหมนะครับ เป็นรถจากทีมไหนเดี๋ยวเรา มาดูรายชื่อกันนะครับ ครับ80 เมตรนะฮะโค้งซ้ายมี RC ด้านขวามืออยู่ที่ท่อนะครับแม่นไหมฮะระยะ โอเคระยะไม่แม่นนะฮะ ในนักแข่งคันนี้รถไม่แม่นนะฮะระยะ มาดูนะฮะคันต่อไปนะฮะเป็นคันที่3นะฮะที่เข้ามาในลาน ออกมาแล้วฮะ อ๋อเป็นคุณน้องนะฮะเข้ามารอบที่2นะฮะหลังจากลงไปนานนะฮะเรามาดูด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถคันที่2ที่เข้ามาในลานนะฮะ ยังจับจุดไม่อยู่นะฮะว่า RC ทางด้านขวามือที่ต้นไม้ยังหาไม่เจอนะฮะ ตอนนี้รถเริ่มทยอยกันเข้ามานะฮะ นี่ฮะคันที่3ที่เข้ามาในลานนะครับเป็น จากราชบุรีนะฮะ ขับขี่โดยคุณป๊อปจัมโบ้นำทางโดยคุณต๋อมนะฮะ ระยะเป็นไงครับ RC ขวามือที่ท่อ80 เมตรเจอไหมฮะ ไม่หาเลยนะฮะ ไม่หาเลย RC ขวามือที่ท่อไม่หาเลยนะฮะ มองในด้านซ้าย แก้ไขสถานการณ์ยังไง ชี้มาทางซ้ายโค้งซ้ายหา RC ขวามือที่ต้นไม้ มาทิศนี้ผิดนะฮะต้องไปทางซ้ายของจอนะฮะ งงฮะ ต้องแก้ไขสถานการณ์ นี่ก็หลุดนะฮะคันที่3ตอนนี้คุณน้องตันใจนะฮะผ่าน PC นะครับ ดูว่าจะออกเลยไหมฮะอยู่ตรงนี้หลายนาทีแล้ว
ส่งก่อน
ยังนะฮะคุณน้องวันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ขับนะฮะ คุณธนดล เอาย้อนทางเข้าไปอีกไม่รู้รอบที่อะไรนะฮะ2 รอบ 3 รอบเลย คันนี้ใครนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ อ้าวคุณต๋อม คุณท็อปจัมโบ้ ยังกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะรอบแรกที่เข้ามาในลาน80 เมตรอาสีขวามือที่ท่อนั่นแหละฮะหาด้านขวาแล้ว คุณต๋อมเล็งหาด้านขวาที่ท่อนะฮะอ้าวไปไหนครับ ตามครับเกาะติดสถานการณ์ มองหาอาสีด้านไหนอยู่ครับคุณต๋อม คุณน้องก็ยังไม่ออกนะครับ คุณน้องขึ้นมาได้แล้วครับได้อาซีด้วยนะครับ คุณน้องออกแน่นอนรอบนี้ หลังจากที่ รถในทีมเดียวกันจังหวัดเดียวกันนะครับ ตามมา เจอแล้วครับคุณน้องออกได้แล้วแน่นอนคุณน้องคุณดนเจอแล้วครับอาซีทางด้านขวามือที่ต้นไม้ จากฝั่งนี้นะฮะก็ไปตามทางนะครับแล้วก็ เจอสี่แยกสีตันซ้ายออกไปเลยนะครับไปเล่นช่วงต่อไปสำหรับคุณน้องผ่านแล้วครับคุณต๋อมยังไม่ได้นะฮะยังจับทางไม่ได้ คุณน้องไปแล้วฮะโอเคนั่นแหละฮะคือทางที่ถูกต้อง นะฮะส่วนคุณต๋อมนี่ยังจับทางอยู่นะครับ เอาไงฮะคุณต๋อม ออกไปก่อนครับ ถ้าสักครู่หนึ่งนะฮะคุณต๋อมโผล่ขึ้นมา ตรงบริเวณนี้นะฮะซึ่งมี PC ซ่อนอยู่นะครับ ก็หมายถึงว่ายังอยู่ในเส้นทาง แต่ถ้ามาไม่ได้ตรงบริเวณนี้นะครับก็แสดงว่าไปไม่ถูกนะฮะ นั่นแหละฮะคุณต๋อมมาแล้ว คุณต๋อมว่าปั๊บแบมนะฮะอยู่ใน พุ่มไม้นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นทีมจากสหฟาร์ม นะครับ อย่างหาสีท่อไม่ได้ระยะนะครับ ไม่ได้ระยะ ขึ้นรถขึ้นรถ
แย่
ขึ้นรถขึ้นรถ เป็นแย่ ทีมดารี่รักแท้ คันนั้นได้อาซีที่ท่อแล้วครับ สำหรับคันนี้คุณเทิดทูนนะครับ กับคุณยงยุทธนะฮะ มาล่องนี้ผิดนะฮะ แหวกมาเลย ส่วนด้านขวานะครับนี่ฮะยังงงอยู่นะครับว่าจะไปไหนเรามาดูกันว่าจะออกได้ไหม ชี้ทางแล้วถ้ามองสีด้านขวาก็ใช่นะฮะ มองด้านซ้าย ไม่ใช่เลยนะฮะ ด้านขวาเอาโอเคโอเคได้ครับ ได้ครับโอเคฮะเยี่ยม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 ยุทธครับใช้เวลาน้อยมากเลยนะสำหรับรถหมายเลข อะไรเดี๋ยวเราเฉลยกันนะฮะ ตามมาด้วย คุณแย่นะครับ ฮะตามเพื่อนไปฮะเอาทรงอาศีไม่รู้อยู่ไหนไปดุมดุมดุมเลย ใช่ไม่ใช่ฉันไปก่อน โน่นแหละครับเดี๋ยวก็มาใหม่ โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม สีซ้ายมือเจอแล้ว พี่แย่เรานี่ขี่ตามอย่างเดียวนะฮะเอาทรงอาศีไม่รู้อยู่ไหนไม่สน กลับมาดูมุมนี้นะฮะ ใครครับเนี่ย ขวามืออาซีที่ท่อระยะได้โอเคระยะเยี่ยมครับ แม่นระยะครับสำหรับรถหมายเลขนี้ อ๋อไม่ใช่ใครแล้วครับคุณเทิดทูนกับคุณยงยุทธนั่นเอง นะไปที่ต้นไม้อาซีขวามือ อ้าวไปมุมนู้นเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยไปมุมนู้น ต้องมีโค้งซ้ายอีกตัวนะฮะลืมไปหรือเปล่า นั่นว่าแล้ว ลืมโค้งไปตัวหนึ่งครับ นั่นรู้แล้ว ต้องโค้งไปตัวหาต้นไม้ นะ จับมาร์กวิ่งไปที่ต้นไม้เลย ต้นไม้ขวามือเจอไหมครับ โอเคฮะระยะได้เยี่ยมเยี่ยม เท่าที่ดูหลายๆคันมานะฮะนี่เป็นคันที่2นะฮะที่ใช้เวลาน้อยมากในจุดนี้ โอเคครับเดี๋ยวเข้ามาอีกร่องนึง ซีขวามือได้แล้วต้องออกนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่าน PC นะฮะคันนี้ยังหาร่องเข้า PC ไม่เจอ นี่คันนึงฮะเข้ามาในร่อง หาซีขวามือที่ท่อนะครับระยะ80 เมตรจากทางแยก เจอไหมครับ โอเคครับระยะได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าจะมาถูกให้อย่าลืมนะฮะมีโค้งซ้ายคำสั่งอีกหนึ่งตัวนะฮะโค้งซ้ายบังคับ โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้โค้งด้วยนะครับ โค้งและทางตรงเจอ RC ไปด้านขวาของจอนี่ผิดพลาดเลยนะฮะผิดเลยนะฮะทิศทางไม่ได้ คงต้องไปเริ่มต้นที่ระยะที่ท่อใหม่นะฮะ เริ่มต้นระยะที่ท่อใหม่ โค้งมาโอเค โค้งเยอะไปเปล่า
ไปตรงนู้นต้นนู้นไป
ต้นไหนครับ นี่สั่งเลยครับ RC ต้นไม้ตัวนี้ต้องอยู่ขวามือแต่นี่มันอยู่ซ้าย อ้าวย้อนกลับ ไม่ดูขวาเลยฮะ <laughs> เจอแล้วครับ driver เห็น driver เห็นสายตาดี